เราจะให้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่เราได้รถมาจนถึงขั้นตอนทำนะครับทำการเบิกอะไหล่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาหยิบให้นะครับ
BirdTornado รถมือสองต้อง BirdTornado รถมือสองต้องเบิร์ด
ตอนนี้นะครับกระบะมาสด้าคันนี้ก็กลับมาที่เต็นท์แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะมาทำคันนี้ก็คือ ส่งไปทำสีนะครับ แล้วก็เก็บงานเก็บเบาะภายในพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้เห็นทุกขั้นตอนตั้งแต่เราได้รถมาจนถึงขั้นตอนทำนะครับ ภายในตอนนี้เราที่ดูนะครับ สภาพก็เป็นสภาพใช้งานนะ สิ่งที่ผมจะแก้ทำใหม่ก็คือหุ้มเบาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเบาะด้านหลังกับพรมพื้นนะอีกทีหนึ่งแต่เบาะคู่นี้ต้องหุ้มใหม่แน่นอนแผงประตูเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อาจจะขัดออกเพราะว่าแผงประตูยังสวยอยู่เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เห็นไหมฮะรอยถลอกเดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่ อันนี้หุ้มได้เดี๋ยวทำให้นะครับ เราจะทำคันนี้กลับมาให้สวยเหมือนเดิม แล้วก็จะขายในราคาเบาๆ ส่วนแคปด้านหลังนะ ตรงนี้เป็นรุ่นที่เปิดได้นะครับ เจ้าของเดิมเขาทำเป็นเหมือนตู้อะไรมาสักอย่างไม่รู้ เดี๋ยวผมรื้อออกตู้ลำโพง เรารื้อออก เบาะนี้เดี๋ยวหุ้มใหม่ ให้กลับมาเป็นสีเทาเดิม ส่วนพรมพื้นดูนะครับ เดี๋ยวเราจะคลีนให้นะฮะหรือทำความสะอาดทิ้ง อันนี้มันไม่ได้เลอะนะครับ มันเลอะที่ตัวแผ่นยางเฉยๆเดี๋ยวคันนี้เราจะ restore ให้นะครับ แล้วก็เก็บงานพร้อมใช้ให้สวยแน่นอนเหมือนเดิม
เดี๋ยวล่วงด้วย
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ตรงวรจักรครับ ไปดูอะไหล่รถ ก็จะเบิกอะไหล่มาใส่ คันกระบะมาสด้านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มาอยู่ตรงวรจักรแล้วนะครับนี่ ร้านต่างๆนะครับ ที่ขายพวกอะไหล่รถนะครับ วิธีการง่ายๆก่อนจะมาซื้อนะครับ เอาเลขตัวถังรถมานะครับ แล้วก็เดินเบิกได้เลยอยากได้อะไรนะครับ สอบถามได้เกือบทุกร้าน ตรงนี้จะเป็นแหล่งอะไหล่อยู่แล้ว ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ มีหมด ตรงนี้ก็จะถูกนะครับ มีเกือบทุกรถนะครับ เดินเข้าร้านที่หน้าร้านมีป้ายได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเบิกอะไหล่มาสด้านะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกัน ตอนนี้ก็มาเลือกซื้ออะไหล่นะครับ แจ้งไว้แล้วว่าจะเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวเบิกเลยครับ เอาเลขตัวถังมาเบิกตามรายการเลยครับ ทำการเบิกอะไหล่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาหยิบให้นะครับ ก็ตามเลขตัวถังนะครับ แนะนำเลยนะครับ มาเดินถนนเส้นนี้ได้ของกลับไปทุกอย่างนะครับ คนที่ชอบทำรถมือหนึ่งมือสองรถเก่ารถใหม่นะครับ มีหมด ตอนนี้หลังจากเอารถไปทำสีที่อู่มาแล้วนะครับเรามาอยู่ในขั้นตอนที่รื้อ restore นะเดี๋ยวผมจะให้ดูสีที่เราทำมาเราทำเป็นสีเดิมนะครับ สวยเหมือนเดิมแล้ว อันนี้จุดที่เราจะเปลี่ยนนะของรถคันนี้ก็จะมีพวกไฟนะครับ ไฟผมก็ไปหาเบิกมานะอันนี้ก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวไฟมุมนะครับจากเดิมมันจะร้าวนะฮะมันจะเริ่มแตกลายงาแล้ว เพราะมันเป็นพลาสติกนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟส่องสว่างหน้านะครับผมก็หาเบิกได้นะครับมีทั้งงานแท้งานเทียบนะครับเราเบิกได้งานไต้หวันอะไรอย่างงี้นะครับนี่ เห็นไหมมันเหลืองแล้วนะครับ ผมกลัวว่าอันนี้มันจะขัดลำบากนะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยให้มันสวยเหมือนเดิมเพราะคันนี้เราทำขายเองนะเราก็จะเปลี่ยนหมดนะครับนี่นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นงานแท้นะครับอันนี้เบิกจากมาสด้าเลยนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ติดนะครับเพราะว่าสติกเกอร์เก่ามันลอกแล้วสีไม่ค่อยสวยแล้วเดี๋ยวเราผมจะพามาดูนะจุดไหนที่เราจะติด แล้วก็จะเป็นพวกเพจนะครับรับเบิกหมดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเราติดตรงไหนบ้างอันนี้นะครับจะเป็นงานเปลี่ยนเพจนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันเก่าออกนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้จะแปะว่า Freestyle Cab นะครับเป็นเดิมนะเพราะว่าตอนทำสีผมเอาออก แล้วก็โลโก้บริเวณท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะติดให้นะตอนนี้สีโดยรวมสวยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ลอกสติกเกอร์ทั้งหมดออกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะว่าผมทำเบาะอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาลองมาดูกันมา อันนี้นะครับภายในผมมาเปิดให้ดู บริเวณพื้นโดยรวมของตัวถังนะสวยเดิมๆอยู่นะ แล้วก็สิ่งที่ผมทำไปก็จะมีพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยหุ้มใหม่นะนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเบาะภายในนะผมเย็บใหม่ตอนนี้ผมอยู่ในขั้นตอนการรื้อ restore ภายในก็คือรื้อทั้งหมดซักพรมซักเบาะซักภายในทั้งหมดนะขจัดกลิ่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะออกมาสวยประมาณไหนนะ อันนี้ในส่วนของเบาะหลังนะผมก็เย็บให้ใหม่ เป็นสีเทานะด้วยความที่ว่าเบาะเดิมมันมาเป็นทรงซิ่งนะผมก็เลยเย็บเป็นสีแดงแล้วก็ไล่สีเทานะครับเพราะว่าไปเปิดเจอรูปมาด้าตัวนี้นะมันทำเบาะเป็นสีโทนนี้นะผมก็เลยเอาสีโทนนี้มาใส่ดูว่ามันดูซิ่งดีนะครับดูตอนประกอบว่ามันจะสวยประมาณไหนนะครับอันนี้จะเป็นพวกชิ้นส่วนพรมภายในพื้นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะซักให้นะครับนี่เพราะเวลาเรารื้อมาเราจะเจอหมดนะครับคราบที่มันสกปรกนะบริเวณพรมซับชิ้นเนี้ยเห็นไหมมันจะมีรอยน้ำเวลาเรากินกาแฟกินน้ำอะไรมันหกลงไปนะครับมันจะไปอยู่ในชิ้นนี้นะถ้ามันเน่ามากๆผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับส่วนนี้ก็จะมีคิดค่าบริการเพิ่มในการ restore นะครับก็ไม่ได้แพงครับหลักร้อยนี่นะครับผมจะตัดให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูพรมนะครับ อันนี้คือส่วนพรมปูพื้นรถนะครับนี่ก็คือส่วนที่ผมบอกนะครับบริเวณที่เคยโดนน้ำมานะครับหรือโดนคราบอาหารคราบกาแฟอะไรในที่มันหกลงไปนะมันจะไปซับอยู่ในพรมชิ้นนี้นะครับนี่ เห็นชัดเจนเลยนะครับคราบเดี๋ยวเราซักออกให้นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนคอนโซลทั้งหมดนะครับ ที่ผมถอดออกมาทำความสะอาดนะอันนี้ต้องเป็นมืออาชีพโดยตรงนะครับจึงจะสามารถรื้อชิ้นส่วนแบบนี้ได้นะเพราะว่าถ้าเรารื้อไม่ดีนะครับตัวประกอบจะหักนะแต่รถที่มันปีเก่ามากๆก็มีสิทธิ์หักนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ารถบางคันจอดตากแดดพลาสติกจะหักนะก็จะดูงานให้ก่อนว่ามันเบิกได้ไหมนะครับแล้วก็ความเสี่ยงประเมินในการรื้อออกมาล้างนะครับ คอนโซลถุงเกียร์นะอันนี้ผมก็เย็บให้ใหม่เพราะเดิมมันขาดนี่นะครับผมซ่อมได้หมดจริงๆงานพลาสติกพวกเนี้ย ก็ซ่อมได้นะครับแต่ว่าผมจะซ่อมเฉพาะมันเป็นเยอะจริงๆนะถ้านิดๆหน่อยๆเป็นรอยอย่างเงี้ยใช้งานผมไม่ได้ซ่อมให้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะทำพวกรอยพลาสติกอย่างเงี้ยผมก็ทำให้ได้นะอย่างเงี้ยครับนี่รอยใช้งานต่างๆนะครับ Mazda Fighter คันนี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วผมรื้อล้างหมดแล้วเดี๋ยวผมมาให้ดูทีละจุดตอนนี้ผมกำลังทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนไฟนะครับไฟหน้านะครับแล้วก็ชิ้นส่วนพวกสติกเกอร์ต่างๆนะเดี๋ยวเราจะติดให้ใหม่ให้กลับมาสวยเหมือนเดิมเลยแล้วก็ไฟหน้านะเราเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวกำลังรื้อเปลี่ยนแล้ว จุดสำคัญเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนี่ล้างตอนนี้คือใหม่เลยนะครับสะอาดเลยพร้อมใช้ให้เห็นความเดิมนะของคานทุกอย่างเดิมนะครับนี่สวยๆห้องเครื่องนะเดี๋ยวเราพามาดูส่วนในนะ ส่วนในตอนนี้ทำใหม่หมดแล้วลอกฟิล์มแล้วนะครับกลับมาใหม่แล้วกระจกนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนก็จะมีพวกนี้ อาจจะเหลือตัวนี้นะครับคิ้วรีดน้ำนะส่วนด้านใน ผมทำไปหมดแล้วเบาะนะครับดูเลยตอนนี้คือสวยๆเลยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราเจอรถสวยแล้วนะครับคันที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ แต่พอดีเมื่อกี้ตอนเราถ่ายตอนซื้อลูกค้าก็ไม่ได้สะดวกให้เราถ่ายนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมเบิร์ด ทอร์นาโดนะครับ